สวัสดีนะคะคุณลูกค้านะวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ เปิดร้านกันนะคะ วันนี้เรามีหินให้เลือกมากมายเลยนะคะ มีทั้งแหวนมีทั้งจี้นะคะนี่เป็นข้อมือนะคะ ข้อมือหินมงคลนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ แหวนทับทิมนะคะ แหวนทับทิม2วงมีแค่2วงเท่านั้นนะคะ1วง110 บาทนะคะ1วง วงละ110 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ นี่นะคะมีแค่2วงเท่านั้นนะคะ วงละ110 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นอเมทิสนะคะ เป็นแหวนอเมทิสนะคะ เป็นแหวนหินมงคลนะคะอเมทิสนะคะ วงนี้ใครรับนะคะ90 บาท มีแค่วงเดียวค่ะ90 บาทนะคะ มีแค่วงเดียว นะคะ อันนี้เป็นหยกฮกลกซิ่วนะคะ เป็นหยกฮกลกซิ่วเจียระไนนะคะ เส้นนี้วงนี้นะคะ ใครรับ110 บาทเหมือนกันค่ะ110 บาทนะคะ มีวงเดียวนะคะ ต่อไปเป็นลาบราดอไรท์นะคะ ลาบราดอไรท์หิน พ่อมดนะคะ ดวงตาที่3นะคะ ลาบราดอไรท์อันนี้นะคะเป็นหินที่หายากนะคะ ใครรับวงนี้นะคะ130 บาทนะคะ วงนี้130 บาทนะคะ ต่อไปเป็น แหวนไหมทองนะคะ ไหมทอง มีแหวนไหมทอง ไหมทองเป็นหินแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ดูดทรัพย์ดูดเงินดูดทอง นะคะ ไหมทองดูไหมเขานะคะ สวยมากเลย เม็ดใส เล็กแต่จิ๋วนะคะวงนี้นะคะ150 บาทค่ะ วงนี้150 บาทนะคะ ต่อไปเรามาที่แหวน แก้วปวกปงคามนะคะ แก้วปวกปงคามเป็นแหวน free size นะคะ ปรับขนาดได้ นะคะตัวเรือนเป็นเงินนะคะ แก้วปวกปงคาม อันนี้นะคะจะ ความเชื่อนะคะคุ้มครองผู้ที่เป็นเจ้าของนะคะ ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะ แก้วปวกปงคามวงนี้นะคะ190 บาทค่ะ นี่190 บาทเท่ากันทุกวงนะคะสำหรับ แก้วปกปงขาม free size นะคะ ทุกรายการเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้เป็นแหวนไหมทองนะคะเป็นแหวนไหมทองนะคะ ดูไหมเขานะคะเป็นแหวนไหมทองนะคะตัวเรือนเป็นเงินแท้อันนี้ให้ราคาเดียวกันกับ วงอื่นๆเลยนะคะ190 บาทค่ะ ส่วนนี่นะคะแก้วปกปงขามเหมือนกันนะคะแต่ละวงเขาลายไม่เหมือนกันนะคะ ทุกวงเป็น free size หมดเลยนะคะราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ190 บาทนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ วงนี้สวยนะคะวงนี้สวยโดยส่วนตัวเราชอบค่ะ ต่อไปเรามาต่อกันด้วยจี้นะคะจี้หยกรูปหัวใจนะคะ จี้หยกรูปหัวใจอันนี้ราคา110 บาทค่ะ110 บาทนะคะ อันนี้เป็นจี้พญานาคารูปหัวใจ หัวใจนะคะรูปหัวใจจี้ มณีใต้น้ำนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามณีนาคานะคะสีแดงนะคะหัวใจมณีนาคานะคะ อันนี้130 บาทค่ะ130 บาทใครรับ แจ้งมาได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะไปรายการหินนะคะอันนี้เป็นรายการข้อมือหินนะคะอันนี้เป็น ทรายทองนะคะทรายทอง ดูดเงินดูดทองนะคะขนาด8 มิลนะคะมี2เส้นนะคะเส้นละ130 บาทค่ะเส้นละ130 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็น ทรายเงินนะคะทรายเงินมีแบบ ทรายเงินแบบเจียและก็แบบกลมนะคะมี2เส้นนะคะใครรับเส้นไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ ราคาเท่ากันกับทรายทองเมื่อกี้นะคะ130 บาทนะคะมีเพียง2เส้นเท่านั้นนะคะใครรับแบบไหนแจ้งมาได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็น ตัวนี้นะคะมาลาไคค่ะมาลาไคเส้นนี้130 บาทค่ะ130 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็น ตัวนี้เส้นนี้นะคะเส้นนี้ ยังไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวปล่อยเส้นละ150ให้หมดก่อน นี่ อันนี้เป็นทับทิมขนาด4มิลนะคะ ทับทิมขนาด4มิลนะคะ ทับทิมขนาด4มิลนะคะ เส้นนี้150บาท เส้นนี้150บาทนะคะรายการ130บาทเราหมดไปแล้วนะคะ เส้นนี้150บาทนะคะ เส้นนี้ถ้าหากว่าซื้อคู่กันกับแหวน แหวน110บาท150บาท นี่150นี้110บาทนะคะถ้าซื้อคู่กันลดให้10บาทเหลือ250นะคะถ้าหากว่าได้มณีนาคาไปใส่เข้าเซตอีก นี่ เซตนี้นะคะสวยนะคะ ถ้าใครเอาเป็นเซตนะคะ300บาทนะคะ เซตนี้300บาทนะคะ ราคาพิเศษให้เลยค่ะ300บาทค่ะ ถ้าซื้อแยกชิ้นก็ราคาตามที่แจ้งไปเลยนะคะสวยนะคะ150บาทอีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นไหมทอง ไหมทองราคา อันนี้ขนาด4มิลนะคะ ขนาด4มิล150บาทนะคะ นี่ ใส่คู่กันก็สวยนะคะ 2เส้นคู่กันสวยนะคะ เส้นละ150บาท เส้นละ150นะคะต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการ180บาทนะคะ180บาท อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ green สตรอเบอรี่นะคะ เป็น green สตรอเบอรี่นะคะ ขนาด8มิลนะคะ ขนาด8มิล อันนี้รายการนี้180บาทนะคะ นี้180บาท อันนี้เป็น green strawberry quartz นะคะ green strawberry quartz นะคะโทษทีค่ะ เส้นนี้6มิลนะคะ เส้นนี้6มิล เส้นนี้ขนาดหิน6มิลนะคะ ส่วนอันนี้8มิลนะคะ8มิล strawberry quartz นะคะ strawberry quartz green strawberry quartz นะคะ180เท่ากันค่ะเส้นนี้เป็นมอสอาเกต เป็นมอสอาเกตด้านนะคะ แบบด้านนะคะ ขนาดหิน8มิลค่ะ อันนี้180บาทนะคะ ด้านนี้ ขนาดหิน 8 มิลเป็นอพาไทต์นะคะ อพาไทต์ นะคะ สีก็จะออกเป็น เขียวน้ำทะเลนะคะ ที่จริงแล้วเขาต้องเป็นเขียวน้ำทะเลนะคะ แต่นี้ถ่ายออกมามันเป็นสีฟ้า สวยนะคะ ของจริงสวยมากเส้นนี้นะคะ ขนาดหิน 8 มิลนะคะ อันนี้ขอเป็นเส้นละ 200 บาทนะคะ 200 บาทนะคะ ส่วนอันนี้เป็น แก้วขนเหล็กนะคะ ขนาดหิน 8 มิลนะคะ แก้วขนเหล็กขนาดหิน 8 มิลนะคะ เส้นนี้ 200 บาทนะคะ ใครรับแจ้งมาได้เลยค่ะ 200 บาทค่ะ อันนี้เป็น Smoky Quartz นะคะ Smoky Quartz นะคะ หินออกดำๆนะคะ ดูนะคะ เป็นควอตซ์ใสมากๆเลยนะคะ เป็น Smoky นะคะ เป็นหิน เรียกเงินเรียกทองนะคะ เส้นนี้นะคะ ใครรับ 200 บาทค่ะ 200 บาทนะคะ ขนาดหิน 8 มิลนะคะ เส้น Smoky Quartz เมื่อกี้ ต่อไปเราจะเป็นเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เป็น ไหม 5 สีนะคะ เป็นไหม 5 สี ขนาด 10 มิลนะคะ เอ้ย ขนาด 8 มิลนะคะ ขนาด 8 มิล นี่ ไหม 5 สี 200 บาทค่ะ อันนี้เป็นแบริลนะคะ แบริลขนาด 10 มิลนะคะ แบริลขนาด 10 มิล ใครรับ 250 บาทค่ะ อันนี้เป็น jasper นะคะ jasper agate นะคะ เส้นนี้ใครรับ 250 บาทค่ะ ขอเป็น rhodolite นะคะ โด โลไลท์นะคะ โดโลไลท์นะคะ อันนี้สีชมพูสำหรับสายหวานนะคะ โดโลไลท์ นะ 250 บาทค่ะ ขนาดหิน 8 มิลนะคะ สำหรับเส้นนี้เป็น แก้วโป่งข่ามนะคะ เป็นแก้วโป่งข่ามขนาดหิน 6 มิลนะคะ แก้วโป่งข่ามขนาดหิน 6 มิล เส้นนี้นะคะ 250 บาทค่ะ 250 บาทค่ะ อันนี้เป็นลาบราดอไรต์นะคะ หินดวงตาที่ 3 หินพ่อมดนะคะสำหรับคนที่ เจรจานะคะทำงานเกี่ยวกับเจรจานะคะ นี่หินลาบราดอไรต์นะคะ เขาจะเหลือบ นี่เขาจะมีเหลือบของเขานะคะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เส้นนี้ ทำไงดีให้เหลือบให้เห็นเหลือบ นี่เหลือบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เป็นหินดวงตาที่3นะคะ เป็นลาบราดอไรต์นะคะ เส้นนี้250 บาทค่ะ ถ้ารับคู่กันกับแหวนนะคะ นี่มีแหวนด้วยนะคะ นี่ ถ้าใครรับคู่กันกับแหวนจะให้ราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวทักมาใน inbox ได้เลยนะคะ ถ้าใครรับแจ้งมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ เหลือบออกแหวน นี่เป็นเซตนะคะ ต่อไปเป็นเส้นนี้Gold Tiger นะคะ Gold Tiger ตาเสือเหลืองนะคะ ตาเสือเหลือง อันนี้เป็น ทองไมครอนนะคะ บวกปีเกียทองไมครอนนะคะ วงนี้ใครรับ250 บาท 250 บาทค่ะ ขนาดหิน8มิลนะคะ ตัว Gold Tiger เมื่อกี้ขนาดหิน8มิลนะคะ ต่อไปเป็นไหมทองขนาด5มิลนะคะ ขนาด5มิล แต่งด้วยปลา เป็นทองไมครอนนะคะ250 บาทค่ะ250 บาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นไหมทองนะคะ นี่ เป็นไหมทอง ขนาด อันนี้ขนาด6มิล อันนี้7มิลนะคะ ขนาด6มิล ดูนะคะ ดูความแตกต่างของไหมนะคะ6มิลเขาไหมเขาไม่แน่นเท่ากับ7มิลนะคะ แต่ว่า ตัวนี้มีเม็ดเด่นนะคะ ติดแร่เฮมาไทต์นะคะ นี่ยิ่งติดแร่เยอะยิ่งราคาดีนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ไหมทองนะคะ6มิลราคา300 บาทนะคะ6มิลราคา300 บาท7มิล330 บาทนะคะ7มิล330 บาทนะคะ ดูไหมทองนะคะ อันนี้300 บาท6มิล300 บาท7มิล330 บาท นะคะ ต่อไปเส้นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ เป็นไหมทองขนาด10มิลนะคะ เส้นนี้สวยมากนะคะ เส้นนี้สวยมากๆเลย ถ้าใครสนใจรับ ไปดูแลต่อนะคะ เส้นนี้สวยมากเลยนะคะ เส้นนี้ราคาอยู่ที่690 บาทนะคะ เส้นนี้690 บาท ต้องขอเส้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าดูไหมเขานะคะ ไหมเขาแต่ละเม็ดนี่ดูนะคะ ดูนะคะ ไหมติดแร่เฮมาไทต์อีกต่างหากนะคะ เส้นนี้10มิลนะคะ ไหมทองนะคะเป็นหินแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ดูดเงินดูดทองนะคะ ถ้ายิ่งเลี้ยงนานไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเลี้ยงเขาไว้นานๆนะคะ ไหมก็จะยิ่งขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ และถึงเวลานั้นราคาเขาก็จะสูงกว่า นี้อีกนะคะ ดูนี่ดู นะคะ สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เส้นนี้ 690 บาทนะคะ ทุกรายการวันนี้จัดส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าใครสนใจ รับเส้นไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ แจ้งเข้ามาใน inbox นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทักไปนะคะ นี่สวยๆให้ดูกันอีกทีนึง อันนี้คือไหมทองนะคะ ไหมทอง สวยมาก นะคะ สำหรับวันนี้ แม่ค้าก็ขอจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไม่ใช่ไลฟ์สิวันนี้ <laughs> เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ยังไงนะคะ สนใจเส้นไหน แจ้งทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ สนใจเส้นไหนวงไหน แจ้งมาได้เลยค่ะ นี่ นะคะเรามีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย นะคะ งั้นวันนี้แม่ค้าขอ จบ รายการไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ